เติมไปแล้วแล้วออกมาที่โฟเดนนะผมโฟเดนยึกยักมาแล้วจังหวะนี้มาเลนเชงปั่นด้วยซ้ายเรียบร้อยครับผมโอ้โห มาจนได้ฟิลโฟเดนนะ ถ้า skill และใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนี่เลยเพจแมงปอบริการเติมเกมมือถือราคาถูกเติมไวปลอดภัยเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็น FC Mobile eFootball Call of Duty ทางร้านมีให้เลือกมากมายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใครสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือเพจ Facebook แมงปอบริการเติมเกมมือถือราคาถูกได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Gapscan เช่นเคยกับเกม FC MOBILE นั่นเองนะครับผมนะวันนี้จะมารีวิวในส่วนของ ฟิล โฟเดน ใน โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยหนึ่ง ตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู ครับผมบอกเลยว่าค่อนข้างน่าสนใจมากผมเพิ่งเปิดได้แบบสดๆร้อนๆนะทุกคนนะเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะฝีเท้าหนึ่งร้อยสี่การยิงหนึ่งร้อยสองส่งบอลเก้าสิบเก้าเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยเจ็ดนะฮะตั้งรับห้าสิบเก้าสภาพร่างกายเจ็ดสิบสามฮะทุกคนน่าสนใจมากๆขยับไปยืนเป็น แอล ดับเบิลยู ซี เอ็ม ได้ด้วยนะค่อนข้างจะหลากหลายฮะพลังงานให้มาเป็นสี่ดาวครึ่งถ้า skill สี่ดาวแล้วก็คุณสมบัติตรงนี้ให้มาเป็น playmaker กับเล่นเหนือชั้นฮะไส้ในก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนนะดูฮะการเล่นความเร็วหนึ่งร้อยเจ็ดความเร็วการวิ่งหนึ่งร้อยหนึ่งแล้วก็สภาพร่างกายเจ็ดสิบสามความแข็งแรงเจ็ดสิบครับเอออาจจะบางไปนิดนึงแต่ว่าด้วยสไตล์ของเขาเนี่ยแลกมาด้วยกับความพลิ้วไหวอะไรแบบเนี้ยค่อนข้างที่จะแบบน่าเล่นน่าโดนน่าลองเหมือนกันแล้วก็เท้าที่ถนัดให้มาเป็นซ้ายห้าขวาสี่ด้วยไม่ได้แย่เลยฮะตรงนี้นะ แล้วก็คุณสมบัติตรงนี้ work rate ให้มาเป็นสูงสูงด้วยนะค่อนข้างที่จะแบบ ชอบมากๆนะแค่ให้เป็น work rate สูงสูงเนี่ยผมก็ค่อนข้างที่จะดีแล้วในส่วนของฟิลโฟเดนนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับผมนะในส่วนของฟิลโฟเดนนะเดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยนะครับผมนะไปฮะเป็นแผนเดิมนะแผนต้นไม้ที่ผมถนัดนะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่งหนอรอดจับมายืนเป็น อาร์ ดับเบิลยู เอ่อ ซี เอ็ม ฝั่งขวานะเดี๋ยวดูว่าเขาจะโชว์ฟอร์มได้ดีมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวไปรับชมรับฟังกันเลยฮะทุกคน
Players waiting in the centre. Musiala. Foden. Oh, super chance. Foden. And that whistle brings... And it's nicely stopped and level by Phil Foden. Chelsea going through the gears. Foden. Foden.
They can play them here. Foden. Ballack. On to Musiala. Michael Ballack. Hazard now. Ballack. Ruud Gullit. It's cleared, and they can breathe easier. Rudiger. Now with Foden.
To hold him off, gets his shot away. It's a good goal, that.
Foden. Good work from United. Gullit. Antonio Rudiger. Jamal Musiala. Ballack. This is a lovely spell on the ball. But Foden. Good run. Now, can he pick out the right option? Could fire it into the middle now. Well, the effort never done.
Can the owner of the green convert?
And there's the first goal of the match. Deadlock broken.
Well, if we watch this again, it's all about the run. He's got to question the defence.
โอเคฮะ ตอเรสมาได้ที่มีโฟเดนเติมไปแล้ว แล้วออกมาที่โฟเดนนะผม โฟเดนยึกยักมาแล้วจังหวะนี้มาเลนเชงปั่นด้วยซ้ายเรียบร้อยครับผม โอ้โห มาจนได้ฟิลโฟเดนนะ
Grip on this game.
ถ้า skill ตีลังกาแบบนี้ฮะท่านผู้ชม
Well, here we can see it again, and this is what he's
เนี่ย เข้าซ้ายแล้วเลนเชงแล้วปั่นด้วยซ้ายผมว่าก็ค่อนข้างดีอยู่นะ ถ้าเกิดว่าเลนเชงนะ
Got a tackle earlier.
เออ
It's a wonderful solo effort, though.
The ball back with Chelsea now.
ก็ไม่ได้ แย่ฮะแต่ผมเดี๋ยวผมลองฝากอีกทีนึง อันนี้มันเล่นกับบอทไงมันอาจจะไม่ได้โหดมากขนาดนั้นฮะ อืม
They're not getting close enough here. Ballack.
เวลาแบบดึงล็อกเข้าซ้ายเข้าขวาเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะ
Real chance. Surely.
Gusto. Nice and easy this, just staying patient
โอเค ออกมาที่โฟเดนฮะ มีแบบ วิ่งสลับตำแหน่งด้วย
and hit it nicely here.
นะ
Good patient build-up.
โอเคอยู่ โอเคอยู่ ในเรื่องของความพิ้วต่างๆอะไรเงี้ย แต่ว่าเสียดายคือตัวบางมันเดี๋ยวผมลองเท้าขวาบ้าง เท้าขวา โอเค โอเค เท้าขวาก็ถือว่าได้อยู่นะ เออ ก็ไม่แย่เหมือนกันนะ เดี๋ยวลองแบบลองหักเข้าขวาเงี้ยมันเพราะว่ามัน ซ้ายห้าขวาสี่ไง อืม ก็ถือว่ายังปั่นได้อยู่ในส่วนของเท้าขวานะ
Opts to place it instead, and
เดี๋ยวผมลองแบบ power shot ดูหน่อยดิ เลี้ยงแบบโค้งๆมาปุ๊บๆ แล้วกด power shot อือหือ power shot อาจจะยิงบอลไปนิดนึงทุกคน อาจจะไม่ค่อย work เหมาะกับแบบเป็นสไตล์ปั่นมากกว่าในส่วนของโฟเดนนะฮะ มันแบบว่า น่าจะชอบแบบแนวปั่นมากกว่าแบบ power shot ไม่ค่อยได้ฮะ เพราะว่าเขายิงมี skill แบบว่านี่ไง skill แบบ
Well, there's not long to go now, and Chelsea are well in charge.
ยิงปั่นโค้งอะไรเงี้ย โอเคนะทุกคนนะ ก็หลังจากที่ผมได้เล่นฟิลโฟเดนมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเล่นกับ bot หรือว่าเล่นกับผู้เล่นเนี่ย ผมรู้สึกว่า ติดใจอย่างเดียวก็คือ skill ของเขาเวลากดแบบย้ำๆอ่ะมันจะเป็นท่านี้ไงปกติเวลาเรากดมันจะเป็นรูเล็ตใช่ป่ะล่ะ แต่ว่าเวลาเรากดย้ำๆอ่ะ จะเป็นท่านี้ผมเลยไม่ค่อยถนัดนะทุกคนนะ สมมติเลี้ยงเลี้ยงมาปุ๊บเงี้ย แล้วก็กดท่าเนี้ยมันก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบตอกส้นแบบด้านข้างอะไรเงี้ยคล้ายๆโรนลโด chop อ่ะ อืม มันก็เลยไม่ค่อยถนัดนะ ในความรู้สึกที่ผมใช้เล่นมาทั้ง สองสาม เกมนะฮะ แต่ว่าด้วยความที่รูปร่างตัวบางแล้วก็โดนชนง่ายด้วย แล้วก็แลกกลับมากับอ่าในส่วนของพวกแบบยิงปั่นโค้ง หรือว่าจะเป็นพวกอ่าเลี้ยงบอลอะไรเงี้ยส่งบอลผมว่าก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ในส่วนของฟิลโฟเดนนะ เสียอย่างเดียวก็ skill แหละทุกคนผมอาจจะไม่ค่อยถนัด แต่ว่าถ้าเกิดใครเล่นถนัดก็น่าจะชอบนะ เวลาสับอะไรเงี้ยค่อนข้างดีอยู่ เวลาครองบอลคึงบอลทุกอย่างคือดีหมด เสียอย่างเดียวคือตรงนั้นนะฮะสำหรับผมนะ นอกนั้นก็คือให้ผ่านนะฮะในส่วนของฟิลโฟเดนนะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะผิดพลาดกันไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย เดี๋ยวตัวต่อไปจะเป็นใครเนี่ยก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ